วันนี้ โอ้ร่องตัวแล้วปีผมจะแกนจ่ายด้วยร้อยห้าสิบบาท ไม่ไม่เป็นไรจ้าอุดหนุนจ้า
ขอเซลฟี่นิดนึงนะ
ได้จ้าได้จ้าพี่บุ้มสแกนตรงนู้นเลยจ้า
กับแล้วเนี่ย
ครับอาจารย์
อ่าแป๊บนึงใครหนูอยากจะไม่กลับบ้านมันปากเกิดตาไม้
ได้ น่าอยู่นะ
นั่นอายุนี่
เอา
มันปากแกเกิดตาไม้อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวได้จอนนะ
จอนไม่รู้อยู่ไหนไปพบจอนตีลุย
จอนนะ พอก็ขอบคุณหมาครับ
เอาไป แล้ว
น้อยอ่ะ
ที่บ้านเลยบอกจ้า
เดี๋ยวไปแกเร็ว
โอ้
ในตัวพี่ปุ้ยไม่รับ
ใต้รูปก่อนแล้วนี่นี่ตัวรับไปปุ้ยนี่
เออต้องการคนการคนไม่รับได้
นี่นี่มานี่ นี่น้องสาวผมครับเอาแกงไตปลามาให้นี่น้องสาวของเพื่อนรักผมเลยนี่นี่
เออได้
มาเอาแกงไตปลามาให้ถึงบ้านเลยตามหาพี่ปุ้ยไม่เจอโทรหาพี่ปุ้ยไม่รับน้องบอก พี่ปุ้ยไล่รถอยู่รับแต่ใจซึ่งมันโตมันโตไม่ได้
เออน้องว่าเรียว คิวได้รู้ได้วิว ได้วิวได้ไหมรู้กันแล้ว
ขอบคุณมานะน้องนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่ลงเลยนะ
ว่า
ไม่รองเดียวเออไม่รอง
ว่าขอบคุณแม่ครับกับ กับกับผัวกันนะนะว่าขอบคุณแม่กับผัวกันนะนะครับ
คุยเติ้ง
นี่เป็นน้องสาวของเพื่อนรักผมครับอาทำกับข้าวมาให้ ติดต่อพี่ปุ้ยไม่ได้เพราะโทรศัพท์พี่ปุ้ยไลฟ์สดอยู่ น้องร้องไห้เลย
นี่
แต่ว่าเอาเตาจ้าเดินมาจนพบนะแต่ว่านะ
นู่นแต่เด็กมีป่าไก่ป้า
โอ้เจ้าบ้ามา ขอบคุณมานะขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วไอ้นู่นก็ อาจารย์ให้อาจารย์เก็บไว้
ได้ครับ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  ได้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 รู้ไปดูเราได้รู้ไปแต่เดี๋ยว พี่พี่พี่เอาตุ๊กตาไหมตุ๊กตาไหมผมปาให้เอาไหม
คุยฟังแรกกันตัวเดียวอ่ะ
เขาเดียวครับครับครับ
มือสั้นเหรอ
ขอบคุณครับมาไปรุ่นมาจ้า
มือสั้นเหรอ
เราได้ด้วยกันเลยนี่นะปุ้ยเปรปุ้ยตื้อมามามาเยอะ ลูกหลานหมดเลยครับนี่น้องๆลูกหลานหมดเลยมาครับมาเร็วครับมาเร็ว นี่พี่น้องผมหมดเลยพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้า จ้าจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่พี่น้องลูกหลานผมหมดเลยครับ จ่ายตังค์เลยจ้าพี่ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนยนต์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่วางอะไรอยู่เดี๋ยว
พี่สวัสดีครับสวัสดีจ้ะ ได้ครับสวัสดีครับ สวัสดี
ได้ได้บุญอะไรดิ
ได้ครับได้ครับ
ไปไปด้วย มาเร็ว มาแล้ว อ๋อนี่ ดูสินะ
ได้ครับได้ได้ใบมด ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้น้องปุ้ย เดินจะถึงรอบงานแล้วครับ
พี่ปุ้ยขอถ่ายรูป
ทำไมไม่ถ่ายที่บ้านนะฮะ
ไม่ก็พี่ปุ้ยรีบมาไง
มาไอ้นี่มาไลฟ์สดเลยไลฟ์สดนี่นี่นี่ นี่พี่วันพี่วัน
ได้อีก
อันนี้พี่น้องผมมาจากกรุงเทพนะเนี่ยครับขับรถมานี่มาเพื่อมาทุ่งสงมาทุ่งสงมางานผมมามาหลายคนครับวันนี้มามาเป็นเกือบเป็นยี่สิบคนครับมาจาก มาจากขอนแก่นกรุงเทพชลบุรีสัตหีบ ชุมพร เชียงใหม่นี่มามามาให้กำลังใจน้องปุ้ยขอบคุณนะครับ
ไปพรุ่งนี้กลับแล้วพี่ปุ้ย
ไม่ยังไม่กลับกลับไม่ได้ยังกลับไม่ได้ใช่ อยู่นี่เลย
กลับไปนอนดีกว่า
สวัสดีครับนี่สวัสดีจ้า ได้รูปไหมได้รูปไหม
ได้ได้
ได้ครับ
ให้พี่นาดูมาได้กันเลย เกิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ หนุ่มถังแตกที่อร่อยที่สุดในโลกครับผมอยู่ที่นี่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีจ้า ได้ครับพี่เบ้า
โดนเกลือด้วย
สวัสดีครับน้องมด นาสวัสดีครับ
บอกมานี่ไม่ได้หรอก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ พี่ป๊อกสวัสดีครับ
ไม่ต้องมาเลยนี่มึงว่าเนี่ยตรวจไม่หลับได้เลย
นี่ ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่นี่พูดไม่ได้พูดไม่ได้ไลฟ์สดอยู่นี่
ครับครับครับ
พูดเพราะๆหน่อยเลยไม่ได้เลย สวัสดีครับ
เป็นได้ผมนี่
น้องมนน้องมนครับน้องชายผม ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
เอามาหมุน หนึ่งสองสาม
ขอบคุณจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็ใต้รูปเลย
โลเก้าต่างรัฐต่างนี่หรือว่าตัวเดียว
มามามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องปุ้ยยกเก้าต่างนี่แล้วนี่
นี่แล้วเบอร์ได้ขาดคอแล้วไป
น้องปุ้ยยกเก้าต่างนี่แล้วนี่
เอาเร็วเร็วเร็ว
เร็วไก่ใต้มา
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปหาจ้า ไปไปเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวน้องปุ้ยไปหาครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณจ้ะขอบคุณมากครับ ได้จ้ะ ได้จ้ะนี่เลยเลยรถเดียวกันนี่ ขอบคุณหมานะครับ
เอามาเร็ว แม่เมนกะเออ
มาน้องปุ้ยตื้อกลองไง นี่ครับ อ่าครบแล้ว อีกลูกครับ นานช่วยวิมเลยขอบคุณครับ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  ได้โอ้ยสบายได้ได้ได้จ้ะ
ป้าขออย่างนี้ติดไฟให้ตาให้ทวดเทียลูกมันมืด
ได้ได้ครับ
มันมืดนะ
เดี๋ยวผมติดให้จ้ะเดี๋ยวผมติดให้ครับ
มาติดไฟที โอเค
เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวผมติดให้ครับ
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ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 ขอบพระคุณจ้ะ
ขอบคุณนะคะปุ้ย ใส่ปลาก่อนใส่ปลา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาถ่ายป้ากับลูกกับกล้องนี้ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมอย่าลืมนะลูกนะติดไฟ
จ้าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวน้องปุ้ยติดให้จ้านี่นี่ติด พี่พี่เขาบอกว่าติดไฟตรงนี้ให้ให้ให้หน่อยติดให้โรงเรียนหน่อยเดี๋ยวผมติดให้ฮะเดี๋ยวเสร็จงานก่อน
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คุณเขากับพี่ชายผมครับพี่ติพี่ชายผมนี่กับหลานผม
แต่แต่ไม่มันเลยไม่
คุณเขาวัดดีกองเดี๋ยวนุนุแขวนครับแขวนครับคุณเขาเลยสวัสดีครับเดี๋ยวเล่นกันเดี๋ยว
โอ้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ยิ้มกันสวัสดีครับถึงเล่นยิ้มเลยสวัสดีครับกันเลย
เล่นกันเดี๋ยวนี่พี่ชายผมครับพี่ชายผมกับหลานผม
สวัสดีครับ
พี่ชายคนพี่จากผมครับ นี่นี่พี่พี่มามาจากนี่มาจากกรุงเทพมาจากนี่นี่นี่ มานี่ นี่พี่พี่น้องผมนี่มีคนอื่นนะพี่โอคนอื่นนะ พี่พี่คนอื่น
ไปอาบน้ำกันแล้ว
โอเค ตึงตึงโกไม่มานี่เลยวะใช่ยัง รอต่อเช้าอ๋อได้ได้เออเขานั่งรถมาไกลมีพี่เขานั่งเอาเหมารถตู้กันมา ด้วยครับจากกรุงเทพจ้ะสวัสดีจ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ไหม
นี่ นี่นี่นี่พี่เล็กพี่เล็กเพื่อนรักพี่ชายผมตอนไปอยู่กรุงเทพก็ไปอยู่ผมไปอยู่กับพี่เล็กนี่คนนี้ครับตอนนี้เป็นกกตแล้วครับอยู่ภูเก็ตนี่พี่ชายเป็นเพื่อนรักพี่ชายผมครับเหมือนพี่ชายผมคนหนึ่ง ไปกินอยู่หอพี่เล็กครับสมัยไปเรียนราม ผมผมเป็นผมเป็นคนดีไหม
คนดีมากครับ
อ่าใช่ไหม กกตรับรองนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นนะ
จ้า ขอบคุณครับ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 เดี๋ยวไปทางลัดเลยฮะเดี๋ยวผมพาไปทางลัด สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหมดไปเล่โนรามาเร็วน้อง มาเร็วมาเร็ว ได้ครับ ได้จ้ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่น้องปุ้ยมาทางลัดครับพาไปหน้าเวทีมโนรายายสวัสดีครับ
ขอบคุณแม่น้อยพอเชอรี่ด้วยนะครับขอบคุณคุณครูด้วย
สวัสดีครับ อันนี้คือศาลทวดดำครับนี่คือศาลทวดดำ
ที่โตมาก็จะอู้บายใจเว้ย
อันนี้คือศาลทวดดำที่ผมมาไหว้ทุกปีครับ
ว่าเลี้ยงซ้อนใจเราสนุกนะนะก็เพื่อเอาโทดาลาพาแม่ก็
อันนี้ศาลทวดดำ
แม่ก็
แต่ก่อนจะมีต้นไทรต้นใหญ่อยู่ฮะและตอนนี้เขาทำอาคารเรียนใหม่เขาเลย นี่มาดูพี่น้องหน้าเวทีครับ
ให้เลี้ยงโนราทำหน้าที่เชิงอยู่ไล่ชั่วโมงต่อติดกับความมีกินชัก
อันนี้แม่ค้าอยู่รอบๆอันนี้เป็นแม่ค้าอยู่ฝั่งโน้นด้วย ฝั่งนี้ด้วยอันนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่เลี้ยมต้นใช่คืนนี้อย่าได้เสีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำท่วมไฟเลี้ยงอย่าได้เสีย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้ามีลูกยิ่งขอให้เป็นคุณนาย
สวัสดีครับตา อันนี้เป็นหน้าเวทีบรรยากาศ
ถ้ามีลูกชายขอให้เป็นผู้แทนให้เป็นใหญ่เป็นโตลูกน้อง
สวัสดีจ้ะ พี่ผมได้โลโก้ก่อนนะมีมีเครื่องดื่มไหมได้โลโก้มีเครื่องดื่มไหม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราคนจากไทยเลี้ยมซ้อนชัย
มีเครื่องดื่มไหม ไม่มีครับ
น้าแม่นะน้าพ่อนะ
ใช่
น้องบ่าวนะกันน้องน้องสาวนะ ก็มันแล้วเราโคนจากเลี้ยงท้องชัยเลี้ยงไปลงไปให้ใครใหญ่เท่าแข็ง
สวัสดีครับ
ไล่สดอยู่ของในเปิดเวน
นะ